สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะลอกนี้นะคะ ก็ถือว่าเสร็จนะคะ หนึ่งกระสอบนะคะ นี่นะคะป้าอร ปล่อยไว้นะคะเป็นทางรถนะคะลงไปข้างล่างโน่นนะคะเพราะว่าข้างล่างนะคะสามล็อกป้าอรไม่ได้ดำนะคะน่า ป้าอรว่าจะ ปลูกต้นไม้นะคะก็ต้องมารอลุ้นนะคะว่าป้าอรจะปลูกต้นอะไรนะคะ ก่อนขึ้นไปบนเถียงนานะคะเดี๋ยวแวะดู เห็ดคุณย่าพาก่อนนะคะ คุณย่าพานะคะเอาเชื้อเห็ดฟาง มาใส่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาดูค่ะ ว่ามีดอกเห็ดหรือเปล่า พอที่จะเอาไปแกงใส่หน่อไม้หรือเปล่านะคะคุณ เอฟ ซี ไม่มีเลยสักดอกเลยนะคะ เพราะว่าฝนก็ตกเร่งเอาเร่งเอานะคะ เป็นกองฟางนะคะกองฟาง ก็ไม่มีนะคะคุณ เอฟ ซี วันนั้นป้าออนเห็นนะคะเห็นขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ สงสัยเน่าแล้วนะคะเพราะว่าเห็นหลายวันแล้ว ก็ไม่มีนะคะทุกท่าน ว่าจะมาดูเห็ดไปใส่แกงหน่อไม้สักหน่อย ก็ไม่มีนะคะ ก็โอเคนะคะคุณ เอฟ ซี ก็จะได้เวลากลับของป้าออนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าออนก็จะมาจัดหนักจัดเต็มนะคะ หว่านปุ๋ยนะคะให้เสร็จนะคะพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ป้าออนก็เดินใส่ต้นไม้นะคะ เป็นต้นมะละกอแล้วก็ หลายต้นอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าออนก็จะมาหว่าน ก็ประมาณนี้นะคะทุกท่าน ก็ล็อกนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมา หว่านให้เสร็จนะคะก็เหลืออยู่ อยู่ที่ บ้านของลุงนะคะ เหลืออยู่แปดกระสอบนะคะคุณ เอฟ ซี ชั่วโมงละหนึ่งกระสอบนะคะทุกทุกคน น้ำตรงนี้สงสัยป้าออนนะคะ ยังไม่ ยังไม่ได้อัดนะคะอัดคาแทนานะคะดูเลยค่ะ ไม่มีน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะเดินไปอัดนะคะอยู่มุมโน้นนะคะคุณ เอฟ ซี มุมสุดๆโน้นนะคะ โน่นค่ะ คุณ เอฟ ซี อาจจะมองไม่เห็นนะคะเนาะ กล้องป้าออนก็เป็นสีมัวๆนะคะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ป้าก็จะ เดินขึ้นบน ไปบนเถียงนาแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วนะคะ กินข้าวมื้อนึงนะคะ ก็ข้าวเช้าก็เป็นข้าวตอนเที่ยงนะคะ แต่ทีนี้ข้าวตอนเที่ยงก็จะเป็นข้าวตอนเย็นนะคะ วันนี้ป้าออนว่าจะแกงหน่อไม้นะคะ ก็รอลุ้นค่ะว่าป้าออนจะกินข้าวกับอะไรนะคะ แรงนี้นะคะแรงนี้นะคะ นึกอยากกินแกงหน่อไม้ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะสวัสดีค่ะ